สวัสดีครับมื้อนี้ Isuzu d-max ปี 2013 นะครับ Highlander นะครับ เข้ามา service เปลี่ยน ลูกหมากนะครับ นี่ครับนี่ที่ถอดออกมาแล้ว กล่อง ตองห้า ครับ
แผ่นเหล็กห้อยหายไปไหนวะนี่
ไม่รู้
แปลกดีเว้ยไม่ได้ของใหม่เลย
อันนี้คือถอดออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ
ของใหม่เลย
ถอดออกมาแล้วเปลี่ยน
ไหนอะเกี้ยงมัน
นี่ครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ บนล่าง
ต้องใช้ของเก่าตัวนี้
นี่ครับ ที่การเปลี่ยนลูกหมากนี่ยากบ่ตอนเอาออกเอาเข้า
ลูกหมากอีซูซุค่อนข้างจะง่ายกว่าใครเขาได้มันถอดน็อตไงเปลี่ยนทั้งตัวไง
ไม่ต้องอัด
ตอน
มันไม่ใช่อัดมันถอดน็อต
มันไม่ได้อัดเหมือนไอ้ชุดอื่นถ้าของอีซูซุเนี่ยมันจะเป็น
ไม่เหมือนวิโก้ไม่เหมือนฟอร์ด
ถอดน็อต ไม่เหมือนไอ้พวก โก้ตัวนี้ถอดเปลี่ยนยกชุด
อันนั้นมันต้องอัดออกอัดเข้า
ถอดเปลี่ยนทั้งตัว
ครับ
อันนั้นต้องอัดเข้าอัดออกไง
เข้าอัดออก
ครับผมก็
เอาดอกอีซูมถอดน็อตเอา ออก
นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องจะเฮ็ดเอาเองนะครับพี่น้องครับ
ไป
โอ้เครื่องไม้เครื่องมือส่งหลายเฮ็ดละบัดนี้
เอาไม่หลายล็อกนี่บอกน็อตถอดน็อตตัวนี้ นี่คุณนี่ครับถอดน็อตนี่ครับอีซูมัน ไม่ยากครับเนี่ยมันเป็นน็อตนี่ครับนะครับปีกนกบนก็ถอดน็อตเบอร์12นะครับมันจะหลุดออกมาแล้วครับนี่ก็เบอร์17ถอดน็อตก็ดึงลูกหมากออกมาได้เลยครับ ไม่เหมือนพวกวีโก้มันจะเป็นการอัดเข้าอัดออกอันนี้ถอดน็อตได้สบายครับมีประแจเบอร์12กับเบอร์17อันแหละครับแขนอยู่นี้คันชักคันส่งก็จะมีอุปกรณ์หน่อยก็ตัวถอดก็จะเป็น
ครับ
แบบนี้ครับหน่อยครับซื้อมาสักหน่อยจะได้สวม
เครื่องมือพิเศษ
เข้าไปก็จะได้ถอดง่ายหน่อยครับไม่งั้นก็คอม้าก็ได้แต่จะยากหน่อยครับคอม้านี่เอาตัวนี้ออก
ครับ
นะจะใส่ให้ดู นี่ก็ถึงว่านี่ใส่นะครับ ตอนนี้ใส่ เราก็จะหมุนครับผมเราก็จะใช้ด้ามบล็อก เรานี่แหละด้ามบล็อกถอดยาวๆหน่อยตอนนี้กำลังจะขันน้ำตึงนะครับขันน้ำตึง ด้วยเครื่องมือเมื่อกี้ขันน้ำตึงแล้วถอดแล้วก็หมุนอีกข้างหนึ่ง นี่ก็คือ แน่นแล้ว แค่นี้ก็พอเพราะมีปิ้นล็อกอยู่ข้างในครับผมจบ
จบแล้ว
เรียบร้อยง่ายครับอีสุง่าย ง่ายอยู่
ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเอายี่ห้ออะไรให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อพี่น้องที่จะ สั่งนะครับ สั่งมาเปลี่ยนเอง นี่ครับ กล่อง นี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ คือราคาก็จะถูกลงนะครับพี่น้องครับราคาจะถูกลง ครับ
ขาเมื่อกี้มาดิด้ามเมื่อกี้ ด้ามเดียว
นะครับถ้าสมมติว่าพี่น้องบ่มั่นใจ ที่จะเฮ็ดเอาเองนะครับ หรือ บ่พร้อมกับเครื่องไม้เครื่องมือครับผมถ้าอยากมาเฮ็ดที่นี่ ก็ติดต่อเข้ามาเฮ็ดได้ครับผมเพราะว่า ถ้าจะเฮ็ดก็ต้อง รอจังหวะนะครับเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือเป็นวันหยุดนะครับ ถ้าจะมา service นะครับ
ซื้อของมาก็ได้
ครับให้ซื้อของมาให้เตรียมของมาครับผม
ของมาก็ดี
ครับผม
ทั้งหมดเลย ตามใจเอาของถูกของแพง
ครับ เสาร์อาทิตย์นะครับเฮ็ดแต่ละครั้งนะครับเฮ็ดเทียละคันนะครับผมที่นี่สิบ่รับรถ เข้าต่อคิว นะครับถ้าได้งานมาแล้วก็คือเฮ็ดให้จบนะครับแล้วก็คิวต่อไปก็เป็นอาทิตย์หน้านะครับผมเพราะว่า งานนี่ครับผมถ้าเฮาเฮ็ดช้าๆไปเฮ็ดช้าๆเฮ็ดดีๆนะครับของดีนะครับงานมันต้องช้านะครับผม ถ้าเฮ็ดไวมันก็เฮ็ดไวได้แต่ว่างานที่ปล่อยออกไปมันจะ 100% บ่ครับอาจสิเป็น 99% หรือ 95% นะครับผม
เจรจา
ครับ
มีปักไหมนะมีปัก
ก็ ประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนลูกหมาก Isuzu d-max เครื่องยนต์ 2005 นะครับผม ครับ ถ้าพี่น้องอยากที่เฮ็ดก็
ระยะของคุณนะ ระยะของคุณนะ
ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ระยะของคุณนะ